สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอแท้ศูนย์ซัมซุงนะคะ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะคะ นี่นะคะ มาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนไป จะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือจอแท้ศูนย์ที่เปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ของลูกค้านะคะจอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ ดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ มีติดฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะแต่แถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ขั้นแรกเราจะมาดูที่ความสว่างของหน้าจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้ สว่างต่ำที่สุดและสูงที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาดูกันที่ทัชสกรีนบ้างนะคะ ว่าทัชสกรีนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ สามารถทัชได้ทุกจุดไหม หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ทัชได้ทุกจุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปมาดูที่สีจอกันบ้างนะคะ นี่นะคะสีจอ ไม่มีดีพิกเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ อย่างนี้นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปเรามาดูที่สแกนนิ้วกันบ้างนะคะ สแกนนิ้วบนหน้าจอนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นี่นะคะ สแกนนิ้วได้
ลาลิคราพานิ่ง เคยเป็นสนุกแก่ฟินสามรถไลซีฟูเตห้าหกสาม
นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกเลยนะคะ ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ